กลับมาอยู่กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับคู่แมนแฮนด์แซบนะครับทางช่องไทยแซบแห่งนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับ ตอนนี้เราจะนำพาคุณผู้ชมนะครับผมไปพูดคุยกับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับที่จะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิต แล้วก็รวมไปถึงผลงานเพลงฮิตๆโดนๆแซบๆนะครับกับช่วงนี้เลยครับ คุยแซบๆครับ
ครับเราก็อยู่กับนักร้องลูกทุ่งดาวพุ่งแรงนะฮะน้องชัดชัดชนกรครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครั
บ
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บเดี๋ยวนะครับ พุ่งไปไหนครับ
พุ่งแรงแซงอุกกาบาตเมื่อวันนั้นเลย
<laughs> นิดหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวให้ชัดๆนะครับทักทายกับคุณผู้ชมกันหน่อยเลย
สวัสดีครับชัดชัด ชนกรนะครับเจ้าของเพลงฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักนะครับศิลปินจากค่ายตังก้าเรคคอร์ดครับผม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมศิลปินหล่อกว่า
เฮ้ย ค่ายตังก้าเรคคอร์ดนี่มันเป็นอะไรนะชื่อตังก้าคือมาจากอะไรฮะ
มันคือปาปริก้า
ไม่ใช่คนละอย่าง
คนละอย่างกัน
จริงๆมันเป็นชื่อที่เขาคิดในส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ตังก้า
นี่ อันนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับยังไม่รู้อีกเลยครับฮะ มันเป็นชื่อที่
เป็นชื่อ
เฉพาะที่อยากตั้ง
น่า จะเป็นนามแฝงของเจ้าของบริษัท
อ๋อ
เลยชื่อว่าตังก้าเรคคอร์ด
ครับ
ตังก้าเรคคอร์ดนะครับก็เป็นชื่อที่จดจำง่ายนะครับเพราะว่าเป็นชื่อที่แปลกๆหน่อยนะครับ
อือฮึ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ตังก้าเรคคอร์ด
ครับผม
เห็นเป็นนักร้องแบบนี้นะฮะก่อนที่จะเป็นนักร้องนี่เขาบอกว่าไปคลุกคลีคร่ำหวอดในวงการลูกทุ่งมาก่อนเลยนะถามนิดนึงไปทำอะไรมาก่อนที่จะเป็นนักร้องครับ
อืม อืม
ก็ถ้าผมย้อนตั้งแต่ประถมเนี่ยก็
อืม
จะมีผลงานนะครับก็มีภาคการ์ตูนนะฮะมีภาคการ์ตูนแล้วก็เป็นเล่นหนัง
อ่า อืม
เล่นละครเรื่องผีสามบาท
โอ
ผีสามบาท
อ่ะฮะ
้อันนี้ตอนเด็กๆเลย
อันนี้ตอนเด็กๆครับแล้วก็เป็นพิธีกรรายการซูเปอร์จิ๋ว
อืม
โอ้ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ
อ๋อ ดูตั้งแต่เด็กๆเลยนะทางช่องเก้า
ครับผม ภาคหนังก็จะมีแฮร์รี่เป็นตัวเพื่อนของแฮร์รี่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นภาคการ์ตูน บาร์บี้แต่เป็นพระเอก
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ เคยได้ยินไหมครับไอศครีมบอล
เคยได้ยิน
ไอศครีมเนสเล่มาแล้วมาแล้ว
อ๋
ครับผม
อันนี้คือเสียงผม
อ
อ๋อเหรอ
อ๋อไอศครีมเนสเล่มาแล้วมาแล้วแต่ตอนนี้
ภาค ทั้งหนังภาคทั้งสปอตภาคเรือยาวได้ปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วถึงด้วย
ออกไป ไม่ใช่แล้ว อันนี้โวยวายอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือผลงานที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับทั้งมีละครและภาพยนตร์แล้วก็รวมไปถึงการพากย์ด้วย
ครับ
อ่าฮะ
นะครับอ่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยก่อนที่จะมาเป็นศิลปินนะครับอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการ
ผมรู้
คืออะไรคุณรู้ว่า
ก่อนที่จะเข้าเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ย
เออ
ล่าสุด
ไปทำอะไร
ไปขโมยเสื้อนักร้อง
เอาเหรอ
บ้าเหรอ
แล้วมาใส่เปล่า
เอาเหรอขโมยเสื้อนักร้องหลังเวทีอะนะ
เออ
ตัวเดียวเอง
<laughs>
เล่นอีกนะครับเล่นด้วยเล่นด้วย
เออไม่ใช่เอาแค่ที่ถูก
อ่ะ
ก็เป็นแดนเซอร์ครับแดนเซอร์เลือกที่จะทำอาชีพเป็นแดนเซอร์มากกว่าเพราะว่าต้องมีภาระ
อ่า
หลายๆอย่างแล้วก็เห็นพี่แดนเซอร์พี่หลายๆท่านเนี่ยเขาเต้นกันเอ้ย เท่ว่ะ
ครับ
เลยเลือกที่จะเป็นแดนเซอร์มากกว่า
นะครับจริงๆแล้วเบียร์รู้จักกับน้องมาตั้งนานแล้วนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่ารู้จักกันเพราะว่าน้องเนี่ยมาเต้นให้กับเบียร์ใน MV เพลงเบียร์
อ่า
อ่าฮะ
ก็เลยได้รู้จักกันแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่รู้เลยตอนนั้นว่าน้องเนี่ยร้องเพลงได้
อืม ครับ
อือฮึ
พอมาอีกทีนึงเฮ้ย ออกเพลงแล้วกับตังก้าเรคคอร์ดนะครับแล้วเสียงนี่สุดยอดจริงๆเลย
ครับผม
เออ
เพราะตอนเป็นแดนเซอร์ก็เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวไม่ได้ใช้เสียงครับ
ไม่ ได้ใช้เสียงนะครับโอ้
ครับ
แน่นอนอย่างที่บอกไปก็คือเป็นแดนเซอร์มาก่อนอ้าวแล้วจุดเปลี่ยนเลยฮะที่ทำให้มาแบบว่าเป็นนักร้องได้เนี่ยได้ข่าวว่าไปร้องงานอะไรงานหนึ่งใช่ไหมร้องคาราโอเกะแล้วมีคนเห็นจริงไม่จริงฮะ
จริง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กแตนชลดามากกว่า
เออ
นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่า
ครับ
พี่ตั๊กแตนเป็นพี่สาวของผมซึ่งอยู่ด้วยกันมานานทำงานด้วยกันมานาน
อืม
ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเรามานั่งร้องคาราโอเกะด้วยกัน
ครับ
กินข้าวกินปลาสักพักหนึ่งพวกหยิบไมค์ร้องเพลงขึ้นมา ผมร้องได้ท่อนหนึ่งสมมติจูบพี่หวานน้อยไปหน่อยพี่บอกหยุดเฮ้ย
เสียงดีอ่ะ เฮ้ย
หยุดก่อน เอ็งไปอยู่ไหนมาวะเอ็งร้องเพลงได้เหรอซึ่งเขาไม่เคยได้ยินเสียงของผมเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ
ครับ
นั่นคือจุดป้ระกายและหลังจากนั้นก็คือ 4-5 วันเนี่ยผมก็ต้องร้องเพลงให้พี่เขาฟังทุกวันเพื่อจะ หาแนวทาง
อ๋
อื
อ่ะฮะ
อ
มแสดงว่าพี่ตั๊กแตนเนี่ย
ก็คือพูดง่ายๆว่าจุดเริ่มต้นเลยพี่ตั๊กแตนเห็น
พี่ตั๊กแตนเห็นแต่เราเต้นมาก่อนแต่มีจังหวะที่แบบเราได้ร้องคาราโอเกะใช่ไหมร้องเพลงพอดีเขาได้ยิน
ครับผม อือฮึ อือฮึ ได้ยิน
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราแบบว่าเห็นว่าเราร้องเพลงได้
ครับผม
เออ
ก็เรียกได้ว่าพี่ตั๊กแตนเนี่ย
ครับ
พูดได้เต็มปากไหมว่าพี่ตั๊กแตนชักพานะครับชักนำเข้าสู่วงการ
อืม
พูดว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสมากกว่าเพราะว่าพี่เขาให้โอกาสมากเพราะว่า
นะครับ
เราอยู่กันแบบครอบครัว
ครับ
แล้วไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าพี่เขาจะให้โอกาสผมได้มากขนาดนี้
อา
ใช่ครับ
นะครับ
ณถึงจุดนี้เนี่ยถือว่าได้มากพอมากที่สุดแล้วครับ
อืม
ตอนที่มาอยู่กับตังก้าเรคคอร์ดนี่คือ พี่ตั๊กแตนพาเข้ามาเลยมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
พี่ตั๊กแตนพาเข้ามาแล้วตอนเวลาอยู่มาเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยเพลงที่ออกมาเนี่ยคือต้องรู้เลยไหมว่าจะต้องร้องเพลงอะไรเริ่มต้นหรือว่าต้องอยู่กับตังก้ามายาวนานมากแค่ไหน
จริงๆจริงๆเลือกแนวเพลงของตัวเองมากกว่าเพราะในส่วนตัวของชัดเนี่ยชอบเพลงแนวลูกทุ่งอีสาน
ครับ
ใช่แล้วก็ ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมฟังจนขึ้นใจจนมันชอบด้วยเป็นความชอบส่วนตัว
อืม
อืม
ด้วยครับเลยเลือกที่จะเป็นแนวเพลงของลูกทุ่งอีสานมากกว่า
อา
อือฮึ
นานไหมกว่าที่เราจะรู้ว่าตัวเองยังไงเป็นแนวนี้หรือว่าความชอบส่วนตัวหรือว่ามีคนบอกครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ร้องเพลงกับพี่ตั๊กแตนได้ขึ้นเวทีเพาะด้วยกัน
ครับ
ตามต่างจังหวัด
อ๋อคือเอาง่ายๆเลยคืออยู่ในทีมงานของพี่ตั๊กแตนอยู่แล้ว
หลังจากได้ยินเสียงจากคาราโอเกะ
จากคาราโอเกะ
อา
เอาอย่างนี้ไปงานกับพี่เพื่อจะหาแนวทางแนวเพลง
อ่า อืม
ครับ
ให้ตัวเอง ผมก็ร้องตามนู่นตามนี่แต่ร้องเพลงของพี่นางบ้าง อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟน
อ๋อร้อง
อืม
เพลงของพี่ก๊อตใช่ครับเพชรตัดเพชรโคราชบ้านเองอะไรอย่างเงี้ย
คู่กับพี่ตั๊กแตน อืม
ก็ร้องไปร้องมาก็ จนได้ หาแนวทางของตัวเองค้นเจอว่าคุณต้องร้องเพลงแนวไหน
ครับ
จนได้เป็นเพลงแนวลูกทุ่งอีสานขึ้นมา
เออแล้วก่อนหน้านี้มีการผ่านเวทีการประกวดอะไรมาบ้างหรือเปล่าครับ
อ่า
ล่าสุดก็จะมีรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ ครับผมแต่ว่าตอนเด็กๆก็ผ่านมาเยอะ <laughs>
อ๋อ อ๋อ
ก็คือพูดง่ายๆว่ามีเวทีที่ได้โชว์ความสามารถได้ประกวดมา
ตกยอกมาเยอะ
ครับ
เรื่อยๆกันอยู่แล้วใช่ไหมครับได้โชว์ความสามารถแต่อย่างที่บอกกันว่าจริงๆแล้วเป็นครูสอนเต้นด้วย
ครับผม อือฮึ
อืม
เออ
ผมเลือกที่จะทำอาชีพหลายอาชีพเพราะว่าในส่วนตัวผมอะผมอาชีพ
เพราะอะไร
นักแสดงก็ได้
ครับ
ภาคการ์ตูนก็ได้อย่างที่บอก แล้วก็พิธีกรก็ได้นะครับ
เออ
อ่าฮะพิธีกรก็ได้นะ <laughs> ก็เลือกที่จะ
เออไม่ต้องพูดก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะตกงานเข้าใจไหม
<laughs> ก็อยากที่จะเลือกอาชีพหลายๆแนวมากกว่าเพราะว่า
อ่ะ
ความสามารถของผมก็ถือว่า มีอยู่เหมือนกัน
คือหมายถึงว่าเราเนี่ยเลือกที่จะทำหลายๆอย่างโชว์ความสามารถโชว์ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่นะ
อือฮึ ครับ
อืม
ครับแล้วก็ผ่านมาซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงตอนนี้แล้วประสบความสำเร็จหรือยังกับสิ่งที่อยากจะทำ
ผม ประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้นะอายุ24แล้วผมทำ ในวงการของลูกทุ่งเนี่ยมาเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังของศิลปินดังเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นของพี่ตั๊กแตนชลดา
ครับ
ครับ
อืม
พี่ไผ่พงศธรต่ายอรไทย นะฮะผมได้อยู่กับพี่เขาแล้วก็ได้ดูเรื่องราวของ
อืม
วงการลูกทุ่งเนี่ยมายาวนานถึง
อืม
อืม
รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรสมควรทำอะไรไม่สมควรทำแล้วก็
อืม
ขอบคุณศิลปินหลายๆท่านพี่ต่ายอรไทยพี่ไผ่พงศธรที่ให้คำแนะนำดีๆกับผมครับชัดๆครับผม
นะครับทีนี้เรามาคุยกันเรื่องราวของซิงเกิลเลยนะครับผมสำหรับการอยู่ในตังก้าเรคคอร์ดนะครับซิงเกิลแรกในชีวิตของชัดชัด
อือฮึ
ชนกรคือเพลงอะไรเอ่ย
ชื่อเพลงว่าฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักตอนนี้เป็นอัลบั้มหนึ่งแล้วครับ
อ๋อตอนนี้เป็นรวบรวมเป็นอัลบั้มแล้วแสดงว่ามี
อ๋อ
อ่ะฮะ
กี่เพลงเอ่ยในอัลบั้ม
10ผลงานเพลงครับผม
10 เพลงแต่ว่าพูดถึงเพลงฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักแล้วคุณผู้ชมครับเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จนะครับผมกับการเป็นศิลปินน้องใหม่ของชัดชัด
ครับ
ชนกรนะครับแล้วก็ถือว่าเพลงนี้ติดชาร์ตกันทั่วประเทศเลยนะครับเพลงนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
อ่าฮะ ความรู้สึกว่าผมดีใจมากกว่าเพราะว่าผมได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองเพราะว่า
อืม
อืม
จากที่ผมเนี่ยเดินสายไปกับพี่ตั๊กแตนชลดาถามแฟนคลับถามตลอดว่า
ครับ
เมื่อไหร่จะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง
อา
อืม
อ่ะฮะพอได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วเขาแฟนเพลงเนี่ย คือแบบเพลงมันเพราะอ่ะ
อืม
คือ ทำมานานไหมมีแฟนเพลงถาม
ครับ
ทำมานานไหมเลือกเพลงมานานไหมถึงได้เพลงนี้คือเพลงมันโอเคมากสำหรับเขาอ่ะ
อืม
อืม
สำหรับแฟนคลับเพลงมันยอดเยี่ยมมาก
ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมก็ร้องได้ครับคุณเบลครับ
นะฮะ
สักท่อนหนึ่ง
จริงๆ
เธอเจ็บพอฮักเขา
อย่าร้องพอแล้วพอแล้ว ดีใจไหมฮะที่ร้อง
อะไร ฮะ
ดีใจไหมที่เขาจะร้อง
ดีใจไหมชัดดีใจไหมดีใจหน่อยเฮ้อะน้องดี
น่า
<laughs>
ใจหน่อยดีใจดีใจ
ดูเขาห้ามแทบไม่ทันนะ
เธอปวดร้าวเพราะฮัก
ห้ามเร็ว
อุกกาบาตเมื่อกี้ก็ไม่ทันพี่
เออ เออ
<laughs> เออ
นะฮะอย่างที่บอกไปเป็นครูสอนเต้นมาก่อนนะฮะทำไมมาร้องเพลงช้าล่ะครับทำไมไม่เอาแบบเพลงไวเล้ยเพราะเราเต้นอยู่แล้ว
เออ โอ นี่ หลายๆคนถามมานะเฮ้ยชัดๆเป็นครูสอนเต้นมาก่อนเป็นแดนเซอร์มาก่อนแล้วน่าจะแบบว่าเอาศักยภาพของการเต้นเนี่ยมาใช้ในการร้องแล้วก็ในการแบบโชว์ความสามารถให้แบบเต็มที่เลยเพราะว่าเห็นมีแต่เพลงช้าแล้วทำไมไม่เต้นเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ ครับ อืม
จริงๆในอัลบั้มฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักมีเพลงเร็วแล้วก็มีออกสเต็ปเต้นเหมือนกัน
มีไหม เอาเหรอ
ครับ
แต่ว่าในทางของผมเนี่ยผมอยากให้ไปเรื่อยๆมากกว่า
ครับ
เราจะมาตั้งแต่เต้นแรงตั้งแต่อัลบั้มแรกเฮ้ยเฮ้ยตั้งแต่อัลบั้มแรกผมว่า มันจะดูเกินความเป็นนักร้อง
เออ
performance ของเรามันจะเป็นยังไง
เออเออเออ อ่า
อืม
นะฮะผมเลยเลือกที่จะปล่อยเพลงช้ามากกว่า
ฮะอ่าฮะ ปล่อยเพลงช้าก่อนนะครับ
ครับ
อือฮึ
จริงๆเพลงช้าก็เต้นได้นะเธอเจ็บเพราะฮัก
ยังไง
อันนี้ออกแนวบ้า
เอาละ
แนวบ้า
เบลไม่พูดบ้างก็ได้นะครับเบลไม่ต้องพูดก็ได้นะครับเบ
เออ เออ
ผมว่าจริงพี่ผมว่า
ลครับ
เออผมว่าจริงเริ่มไปแล้วสมองไป
จริง
เอาละครับพิธีกรคู่ผมวันนี้กับศิลปินนะครับเข้าเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะครับ
หมดแล้ว เออ เห็นว่า MV เพลงนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมจากต่อจากเพลงฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักเป็นซีรีส์ต่ออีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าเลิกกับเขาได้บ่
ครับ อ่า
โอ
อือฮึม
้
เนื้อหาใน MV เป็นยังไงฮะ
ันจะเป็นเนื้อเพลงของ เรื่องราวของรักสามเศร้าซึ่ง
อืม
เราเนี่ยไปรักเพื่อนอีกคนนึงแต่เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว
ครับ อ่า
มีลูกอยู่แล้วด้วย
อุ้ยโดนอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็มันเกิดเรื่องราวต่างๆซึ่งไม่คาดคิดว่า
อืม
มันเหมือนเป็นชู้ได้อะ
อื
อือฮึ
ม
บางทีเป็นชู้ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
มองหน้า เป็นชู้ไม่รู้ตัวก็มองหน้านะครับ
ถูกถูกถูก
อ่ะทีนี้
เออ
ถามเรื่องของเพลงนะครับตอนนี้มีฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักแล้วก็มีซีรีส์ต่อที่บอกกันชื่อเพลงว่า
ครับ
เลิกกับเขาได้บ่
เลิกกับเขาได้บอกตอนนี้ปล่อยออกมายัง
ยังไม่ปล่อยครับน่าจะเป็นปลายปีนี้แน่นอน
ปลายปีนะฮะ
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังมีแต่เพลงที่ปล่อยออกมาก็คือฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักแต่ว่าเห็นในมีพี่ๆน้องๆนะแฟนคลับของชัดๆนะครับ
ฮักเจ้าเจ้าบ่ฮัก ครับ
อืม
แชร์ใน Facebook นะครับ ส่วนตัวของเขานะครับเพลงที่ไปดึงมาจากใน YouTube
อ่าฮะ
นะครับเป็นเพลงที่อื่นๆที่อยู่ในอัลบั้มซึ่งแสดงว่าตอนนี้เพลงก็ปล่อยใน
อ่า
YouTube เรียบร้อยแล้วทั้ง10เพลงเลย
เรียบร้อยครับเพราะว่าผมอยากจะแนะนำผลงานเพลงทุก10ผลงานเพลงเพื่อให้จะรู้ว่า
อ๋อ
แฟนเพลงของชัดเนี่ย ชอบเพลงเร็วหรือเพลงช้าหรือเป็นอีสานลำแท้ๆก็มี
เออ
เลือกว่าจะหาแนวทางของตัวเองว่าแฟนเพลงเนี่ย เจาะกลุ่มแนวไหนมากกว่า
อืม
ครับ แล้ววันนี้นะฮะแฟนรายการนี้จะได้ฟังเพลงจากรายการเราหรือเปล่า
แน่นอนครับ
วันนี้มีเพลงอะไรมาฝาก
เอามาฝากอยู่2ผลงานเพลง
มีอะไรบ้างครับ
อ่ะเพลงอะไรบ้างวันนี้
แรกครับฮักเจ้าเจ้าบ่ฮักครับ
นี่
ซีรีส์ต่อมาเพลงที่2เลิกกับเขาได้บ่
โอ้นี่คือ2บทเพลงเลยนะครับผมที่จะปล่อยกันแบบติดๆกันเลยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
แน่นอนเลยคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพร้อมกับโชว์แซ่บๆนะครับจากชัดชัด ชนกรนะครับหนึ่งศิลปินดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ
ครับ
ต้องจับตามองให้ดีๆนะครับผม
ครับผม
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับกลับมาโชว์แซ่บๆกันกับชัดๆนะครับช่วงนี้ทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งผลงานเพลงครับจากน้องมิ้วอรพัสยาครับ
กับเพลงโทรหาครั้งสุดท้ายครับไปชมกันเลยครับ
ช่วงหน้ากลับมาครับ